สวัสดีครับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ นี่เราก็มาดูอ่าเรือหงส์นะครับ เรือไฟนะครับเนาะเรือหงส์นะครับ ที่เขาอ่า การเดินขบวนอ่า เป็นขบวนนะครับ ขบวนแห่นะครับ เป็นเรือไฟนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเนาะ สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็อีกลำหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นทรงรูป หงส์นะครับเนาะ นี่ก็ดูสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ก็สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับเนาะเป็นหัวพญานาคเลยนะครับนี่ หัวพญานาค นี่นะครับเนาะ อ่ะ อีกลำหนึ่งนะครับ ก็เป็นหงส์เหมือนกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะตกแต่งนะครับ จะแต่งแบบสวยงามแล้วก็วัสดุก็จะเป็นพวก อ่า เป็นพืชนะครับเนาะเป็นพืช เออเป็นพืชนะครับ ก็ตกแต่งด้วยวิจิตรวิจิตรการนะวิจิตร สวยงามนะครับเนาะ เอาพืชมาทำนะครับ แล้วก็ใบเบ็ดมีใบตองด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเนาะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่าช้างนะครับ เป็นรูปช้างเนาะ นี่นะครับ เป็นรูปช้างสวยงามนะครับนี่ อ่ะ นี่นะครับ เอฟ ซี เราถ่ายไปเรื่อยนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับน้องนี่นะครับ ชมบรรยากาศนะครับเนาะวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนาะที่มาถ่าย อ่าในงานประเพณี นะครับ ไม่ได้จัดมา สองหลายปีแล้วเนาะสองสามปีได้นะไม่ได้จัด เนื่องจากโควิดนะครับเนาะ พอจัดก็ ยิ่งใหญ่นะฮะเนาะยิ่งใหญ่ก็มีคนมา อ่าร่วมงานก็เยอะอยู่นะกลางวันก็ยังพอมีนะครับเนาะ ก็ยังพอมีนะครับ
ได้
ฮะ
สาวอยากกินเบียร์
กินเบียร์
ใช่
โอ้
เลี้ยงเขาหน่อยเลี้ยงเขาหน่อยสัก
ตกใจเลย
สองขวดสามขวด
นะ โอ้โห อ่ะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็ วันนี้นะครับก็มาดูนะครับ ใครนั่งอยู่ โอ้มันมีหมานะฮะเนาะ เออมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง แล้วปูเสือให้ดีเสืออย่างดีเลยนะครับเนาะ
แล้วเจ้าของไปไหน
ไม่รู้ดิโอ้แต่ว่าโซ่เส้นใหญ่มากเลยเนี่ย ฮะ
เปรี้ยว
โอ้โห
เรียกเปรี้ยวสะดุ้งเลย
โอ้สะดุ้งสะดุ้งโอ้โหนี่นะครับลากนายเรียก
นึกว่าเสียเจ้า
เออล่ามไว้อย่างดีเลยนะครับเนาะไปไหนก็เอาไปด้วยนะ มันมีความผูกพันมากเลยนะ นี่เนาะมาก็เซอร์ไพรส์มากนะครับและ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าเรามาเจอนมเปรี้ยว อ่ะแล้วก็มาเจอคนนี้นะครับเนาะนั่งนะสงบสงบอยู่นะครับนี่
นั่งซึมทำอะไรเนี่ย
นั่งซึมนะ หัวอก นะ โอ้โห
โสดโสดมาซัดอะไรโสดอะไรเนี่ย
โอ้โห
ตูมตามมาจากไหน
โอ้โห
อะไรน่ะ
อะนี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โหฮะ โอ้โหต้องฟักขึ้นมาเลยนะเนี่ยฮะ
โสดอะไรเนี่ย
เออ
สวัสดีครับกับช่องเขาคุณ
อ่ะ
ชาแนล
โอ้โหนี่นะครับ
มาจากไหนนะ
เอฟ ซี โอ้โหนี่นะครับเนาะ โอ้โห อ๋อนี่เราก็มาสัมภาษณ์นี่นะครับเนาะ โอ้โห อ่ะโอ้โหมั่นมากนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับต่อต่อนะครับเนาะมากับนมเปรี้ยวนะครับเนาะ โอ้โห โอ้โหนะ นี่นะครับเนาะ ก็มาแอบซุ่มถ่ายตรงนี้อยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะนี่นี่ก็จะเป็นอ่าดอกอ่าดาวเรืองนะครับเนาะนี่นะครับ โอ้โห อ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี โอ้โหตรงนู้นก็เซิร์งกันมันทีเดียวนะครับนี่นะครับเนาะ โอ้โห อ่ะนี่คือบรรยากาศนะเนาะ ก็มาชมนะครับมาบรรยากาศนะครับ อ่าสนุกสนานกันทีเดียวนะ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่านี่นะครับโอ้เป็นไงวันนี้
นึกว่า
ฮะ
นึกว่ามากับตูมตาม
ผมมาทุกวันมาตรงนี้ทุกวันผ่านทุกวันเออ
เหรอ
นะโอ้โหนี่เตรียมพร้อมคืนนี้น่าจะนอนนี่เนาะดูท่าทางแล้วเนี่ย
ยายไม่ได้มา โอ้ยนอนนอน
เฮ้ยมันจะไปได้ไงมันดึก
ดึกได้ได้นะไม่ดึกหรอก
ฮะ อ๋อไม่ดึกได้ไงบัดคืนนั้นมาเที่ยงคืนเงี้ยเลิก
อ่า ไม่ไม่นะครับ
ตีหนึ่ง ฮะ
อ่าไม่น่า
โอ้โห นะโอ้โห
เอาพี่แดงเต้นดิ
ฮะ
เอฟ ซี อยากเห็นพี่แดงเต้น
ไม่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 นะครับเนาะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แผลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมัน้ก็หายเออ
ยายจำลองไม่ได้มา โอ ย
ใช่ไหม
มันเป็นมันหนองสุกๆนั่นน่ะ
อ่ะ
ใช่
ก็ใส่ไอ้ไลซาดีนดิ ใช่ไหม
อันตรายนะตูมตาม
ไม่ไม่ไลซาดีนไงไลซาดีนฆ่าเชื้อ
ไม่พี่แดง ตูมตามเขาเป็นเบาหวานนะพี่แดงรู้ไหม
นะ เข้าใจ เข้าใจอยู่มันก็ต้องรัก
ถ้าเป็นแผลมันระวังต้องระวังอยู่แล้ว
ทาล้างแผล เออล้างแผลล้างอะไรใช่ไหม
ฮะ
ล้างแผลล้างอะไรให้มันดีแค่นั้นเองนะโอ้นี่นะครับเย็นนี้น่าจะซื้อของกลับบ้านได้นะวันนี้นะ
อะไรนะ
เออ
อะไร
เนาะ ซื้อกับข้าวกลับบ้านถ้าวันนี้นะอ่าใช่ไหม
ใช่นะครับซื้อกับข้าวเมื่อวานนี้ก็
อ๋อ
ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากๆไข่ลูกหนึ่ง
อ๋อไม่มีปัญหานะครับเนาะแต่ว่าอย่าบ่อยนะครับเนาะเออ
ไม่บ่อยไม่บ่อยวันเดียว
นะเออ ก็ซื้อเลยเนี่ยที่ตลาดวันนี้เนี่ยเออซื้อเลยวันนี้นะครับเพราะว่า
ครับผมได้นะครับ ครับแต่ว่าแต่ว่า
ฮะ ไม่มีปัญหาอันนี้เขาเป็นเราก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะเอาง่ายๆแต่ที่ช่วยได้ก็คือแนะนำเฉยๆนะครับเนาะ
เหรอ
โอ้โหนี่เราก็ถ่ายของเขานะครับเนาะ โอ้โห ฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โห
มันลามนะพี่แดง มันลามไหม
ใช่
ก็เขาให้ยามาทาใช่ไหม
ไปหาหมอแล้วเป็นยังไง อ๋อ
เขาให้ยามาทาหรือเปล่า
ให้ยากิน
ให้ยากินมา
อ๋อก็มันก็แค่นั้น
แต่ว่ายายาทาเราไปซื้อข้างนอก มาฆ่าเชื้อ
อ๋อ
แล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอะไร
อ๋อ
แล้วเรากินจนกว่ามันจะหายแหละ
อ๋อ
กินยาฆ่าเชื้อจนกว่าจะหาย
อ๋อ
เขาไปโดนอะไรมา
ใช่ไหม เกาเกา
เกาเหรอ
คัน คันแล้วมันก็เกาไปเรื่อยมันก็เป็นแผลไง อ่า
มันเป็นอะไร
ใช้เวลานานหรือยังที่มันเป็นเนี่ย
สองเดือนแล้ว
สองเดือนอ๋อ
สองเดือนแล้ว พี่แดงพี่แดงต้องกินแล้วแหละสองเดือนนะ
อ๋อ อ๋อสองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วนะครับ
กินในนี่ไง อ่าหนานเฉาเว่ย
ฮะ
หนานเฉาเว่ย เออ
หายเนี่ยสองเดือนแล้วไม่หายนะ
สองเดือนแล้วไม่หายโอ้โห ก็ต้องรักษายังไงก็ต้องรักษานะกินยา ลดน้ำตาลนะเออ
ตามโอ้สองเดือนนะผมถ้าเป็นผมก็
เป็นเบาหวาน
ฮะ
เบาหวานมันกิน
ก็ลดเบาหวานนะลดลดนะเออ
ใช่ ตามนะรถนำโค้งอ่ะ
เออน้ำโค้กเออ
เป๊ปซี่ลงอ่ะ ใช่ไหมพี่แดง
ของหวาน ต้องต้องงดแล้วก็มีไอ้ตัวยิงที่วัดน้ำตาลแค่นั้นอ่าแค่นั้น
อ่า
แบบนี้เขาเรียกว่าเบาหวานแห้งหรือเปล่า
อ่า ก็คือมันหายยาก
เบาหวานแห้ง
เออหายยาก อันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็
เอฟ ซี นะครับก็
ขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเนาะขอบพระคุณมากนะครับ
เอาแค่นี้เหรอ